แบบฝึกข้อ 3 นะครับ นักเรียนกลุ่มหนึ่งจำนวน 6 คน มีความสูงเฉลี่ยเท่ากับ 155 เซนติเมตร ถ้าความสูงของคนทั้ง 6 เป็นดังนี้นะ ก็มี 150 มีตัวแปร x 156 นะนี่คือ 6 คนนะครับ โดยที่ผลต่างระหว่าง x กับ y นะหรือ x ลบ y ได้ 5 นะ จงหาว่า x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับเท่าใด หาตรงนี้นะครับ นั่นคือนักเรียนต้องหาค่าตัวแปร x กับ y ออกมา จะหา x กับ y ออกมาได้นักเรียนก็มาพิจารณาตรงตัวแปร x y ในส่วนนี้เรารู้ว่าค่าเฉลี่ยของเราคือ 155 ซึ่งค่าเฉลี่ยของเราคือ x bar ใช่ไหมครับ x bar นี่จะเท่ากับ summation ก็คือผลรวม xi เมื่อ i มีค่าตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึงตัวที่ n แล้วก็หารด้วย n นี่คือ x bar ของเรา นั่นก็หมายความว่า 155 ของเรานี่นะครับ 155เนี่ยก็จะเท่ากับ เอาทั้งหมดนี้รวมกัน แล้วก็หารด้วย 6 นั่นเองนะครับ เอารวมตรงนี้เลยนะครับ 600 บวก 21 แล้วก็ไปบวกกับ x บวก y นะครับ หารนะทำไปพร้อมกันเลยนะครับ หารด้วย 6 ก็เป็น 600 ส่วนด้านนี้ก็ 621 แล้วก็บวกด้วย x บวก y ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่า x บวก y ของเราเท่ากับ เอา 930 ลบออก 621 นะ 30 เอาออก 21 เหลือ 9 นะ 0 9 เอาออก 6 เหลือ 3 ก็จะได้ว่า x บวก y เท่ากับ 309 ใช่ไหมครับ แต่โจทย์ให้มาอีกอันนึงก็คือถ้าเอา x ลบ y แล้วมันได้ 5 นะ เราก็จะได้ว่าตรงนี้คือ x ลบ y มันเท่ากับ 5 จะเป็นสมการออกมา เป็นระบบสมการ ถ้าเราเอาข้างบนเอามาบวกกันตรงนี้จะหมดไปใช่ไหมครับ ตัวแปร y เพราะว่าตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบ ก็นำมาบวกกัน เขียนต่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น 0 ไปบวกกัน ก็ x บวก x เป็น 2x นะครับ ก็จะได้เป็น 2x เท่ากับ ส่วนด้านนี้บวกกันก็เป็น 314 ดังนั้น x ตัวเดียวก็มีค่าเท่ากับ 2 7 14 นะ ก็ได้ 157 นี่คือค่า x ส่วนค่า y ล่ะนะค่า y ก็เอา 309 ตั้ง ลบออกด้วย 157 ก็จะเป็นค่า y นะ ก็ลบออกก็ 9 ออก 7 เหลือ 2 นะครับ 10 ออก 5 เหลือ 5 2 ออก 1 เหลือ 1 เหลือ 152 นะครับ นี่คือค่า y เราได้แล้วนะครับว่า x ของเราก็คือ 157 ส่วน y ของเราคือ 152 นั่นเอง ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ x กำลังสองลบ y กำลังสองนักเรียนจะต้องเอา x ไปยกกำลังสองก็จะเป็น 157กำลังสองซึ่งจะเท่ากับ 157 คูณ 157 นะครับ ส่วน y ก็เป็น 152 ยกกำลังสองคือ 152 คูณ 152นะแต่ว่าครูจะไม่คูณอย่างนี้นะครับครูจะทำอย่างนี้ เนื่องจากว่า x กำลังสองลบ y กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ x บวก y คูณกับ x ลบ y ดังนั้น ก็จะได้ว่า x ของเราคือ 157 นะครับ ก็เป็น 157 บวกกับ 152 คือ y ทีนี้เอา x ลบ y จะเหลือ 5 ทำอย่างนี้นะครับ อันนี้บวกกันก็เป็น 9 เป็น 0 เป็น 3 แล้วก็คูณกับ 5 5 9 45 5 35 ได้เท่ากับ 1,545 ก็ตอบตัวเลือกที่ 1 นี้นะครับ เป็นคำตอบที่ถูก นักเรียนลองฝึกทำนะ สัก 2-3 รอบจะได้มีความเข้าใจมากขึ้น